ผมเนี่ยเห็นคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเปิดกาชากันกระหน่ำ Summer Sale เลยนะครับ เลือกตัวที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็น หก ดาว ห้า ดาวเอ่ยหลายๆตัวเนี่ยเราเลือกกันมาหมดแล้วใช่ไหมครับ แต่ทีนี้แหละเราจะมาดูในส่วนของการจัดทีมกันบ้างนะ ว่าเราเนี่ยจะจัดทีมยังไงให้สามารถผ่านด่านไปได้ไกลๆนะครับ เพราะคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับยังไม่รู้เลยนะว่าจะเล่นแบบ set combo แบบไหน มี combo รถเกาะ combo สายพิษ หรือว่าจะเป็น combo แนว debuff ที่ผมจะบอกในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามคลิปนี้ได้เลยนะ ก่อนชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard และเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในส่วนของตัวละครที่จะเล่นก่อนเลยแล้วกันครับ หลักๆเนี่ยตัวละครที่ใช้ก็จะมี สามถึงสี่ ตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของตัวละครที่เล่นในสายนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สายที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็น debuff ติด cri นะ ออกแนวแบบโจมตีเน้น damage รัวๆ แล้วเสก debuff ให้กับฝั่ง monster เนี่ยเยอะเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวหลักๆสำคัญสำคัญเลยก็คือ Beacon Bloom หรือที่เราเรียกกัน Bloom เฉยๆนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยความสามารถเนี่ยก็จะมีแค่ debuff เน้นโจมตีและ ulti เท่านั้นเองครับ จบเลยทุกอย่างเรียบร้อย เรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับผมอันดับแรก skill debuff เนี่ยตรงนี้นะครับมันอยู่ที่เราเนี่ยจะสามารถ stack เก็บเลเวลไปได้ถึงไหนนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นตั้งต้นเนี่ยให้แค่สอง stack ก็พอแล้วหรือ stack เดียวก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สาม ตัวถึง สี่ ตัวเท่านั้นที่ใช้กันจริงๆนะครับ ก็คือจะมีตัวของโซเนโต ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาเล่นเป็นตัวหลักนะครับ เนื่องจากว่าตัวสาย support ที่มัน heal เลือดแรงๆเนี่ยผมยังไม่ได้ตัวที่ผมต้องการเนี่ยผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะว่าผมจะต้องการตัวไหนนะครับ ก็คือตัว Pocket ตัวนี้เอง ตัวนี้เนี่ยผมยังเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดได้เนี่ยผมเอามาแทนโซเนโตแน่นอน มันเลยทำให้การใช้ skill debuff ตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะดัน turn ขึ้นไปสูงๆได้ เพราะว่าอะไร เพราะผมอยากจะรีบจบให้มันไวๆครับ ไม่งั้นเนี่ยตัวละครน่ะมันอาจจะโดน damage ตายเลยก็ได้ เลยต้องใช้ damage ที่แรงที่สุดในการจบบอสหรือว่าจบดันในแต่ละดันไปนะ ก็จะใช้แค่ debuff อย่างแค่หนึ่งดาวเท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ skill ที่สองเนี่ยมันมีไว้ใช้ทำอะไร ก็คือเน้นสไตล์การ Attack นะครับ ก็คือโจมตีอย่างเดียวเลย มันจะบวกในส่วนของ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าเรานะครับเปิด debuff ตรงนี้ให้มันติดสถานะนะครับผมสถานะอะไรก็ได้สักอย่างในสามอย่างนี้นะครับเนี่ยทั้ง Control State Down แล้วก็ Next Status อะไรสักอย่างผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะขออภัยด้วยนะครับสามอย่างนี้เนี่ยถ้ามันติดใน สาม อย่างนะครับจะได้ในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไปถึง สาม ดาวเลี้ยงไปได้ไกลๆเนี่ยก็จะได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า damage โคตรโหดเลยนะครับ ยังไม่พูดถึง ulti นะ ulti นี่โหดอยู่แล้ว แต่มันเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้จบบอสเป็นการดีที่สุด เราติ๊กเลือกได้นะว่าจะจบตัวละครตัวไหนนะครับ สามารถเลือกได้ก็ฉะนั้นเนี่ยจบบอสไปน่าจะดีที่สุดแล้ว ตัวที่สองอันนี้ก็จะเป็น damage เหมือนกัน เมื่อกี้ผมพูดในเรื่องของการ support ไปแล้วนะครับ support นะไม่ใช่ heal นะครับผม support แบบว่าเน้น debuff นะ ตัวนี้ก็จะเป็น damage เดี่ยวๆเลย เป้าเดี่ยวเลย ก็จะเป็นทางฝั่งของ Eternity ครับ Eternity ตัวนี้เนี่ยเด่นในด้านไหนบ้าง ผมก็จะเน้นไปประเภทของการ debuff เหมือนกัน กด debuff ไปทีสองรอบเลย เพราะว่าในส่วนของตัวหลักอย่างเช่นตัวบลูมเนี่ย ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ debuff ได้เนี่ยถึงสอง turn แต่ว่ามันจะลดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ สมมุติว่า turn แรกเราปาไปเนี่ย มันขึ้นเป็นสอง stack เลย ก็คือโดน damage ลดเกราะลดอะไรของมันก็แล้วแต่นั่นแหละครับ ลด def ยี่สิบ เห็นปะแล้วก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ อันเนี้ยสอง turn เดี๋ยวมันจะลดไปทีละหนึ่ง turn หนึ่ง turn จนเหลือศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องยัดใส่รัวๆเลยก็ได้นะ debuff ตรงเนี้ยค่อยๆเก็บไว้ มาดูฝั่งของ Eternity กันบ้าง Eternity เนี่ยก็จะมี debuff ของตัวมันเองด้วยครับ ก็คือ debuff ตรงนี้เพื่อ combo กับอะไร combo กับตัว skill นี่ไงครับไอ้ skill เรียกน้ำแข็งของมันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ที่แรงขึ้น การโจมตีหมู่ด้วย skill นี้นะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยคือจะลดเลือดไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี skill ulti ตรงนี้นะครับที่สามารถเด้งเลือดของเราขึ้นมาได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียหลักๆเลย ถ้าไปเจอพวกโดนใบ้นะครับผมติดสถานะ seal เนี่ยแล้วทำให้ ulti ใช้งานไม่ได้นะครับบรรลัยไส้เลยนะ เพราะตัวนี้เนี่ยมันต้องเน้นในเรื่องของ ulti เพื่อเด้งเลือดด้วย แล้วตัวที่ผมดันไม่มีตัว heal ด้วยครับ ตัว heal ที่ดีๆมันก็มีอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้ใช้กะว่าเอาให้มันแบบไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยใช้ดีกว่า ส่วนโซเนโต้เนี่ยอันนี้คือเอามาเข้าทีมเพื่อให้มันครบเฉยๆครับ ไม่ได้อะไรเลย เรื่องของ debuff อย่างตัวเนี้ยที่มันแบบลดในเรื่องของค่าโจมตีฝั่งศัตรูไปนะ ผมก็ไม่ได้เอามาเล่นเหมือนกัน เพราะว่าพอถึงเวลาใช้งานจริงๆก็ใช้แค่สองการ์ดตัวเนี้ยครับ อย่างเดียวเลยเนี่ยกับตัว Eternity แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใส่ของกันบ้างดีกว่านะว่าใส่อะไรกันบ้างนะครับ ทางฝั่งของที่ใส่เนี่ยผมปลดล็อก Resonance ไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะปกติทุกคนนะ เพราะว่าช่วงแรกคนก็ไม่ได้มี Resonance ที่สูงอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ยังมีในส่วนของ Insight Insight เนี่ยทุกครั้งเนี่ยที่ปั้นนะครับ Insight มันจะขึ้นถึงเวลหนึ่งเวลสองแล้วก็เวลสามนะครับเนี่ยขีดหนึ่งขีดสองขีดสามไปเรื่อยๆ ก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack ดามง damage อะไรพวกนี้เพิ่มไปเรื่อยเปื่อย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น แต่ของในการอัพ Insight ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ฟาร์มของแล้วยังหาของไม่ได้เนี่ยก็ไปลงฟาร์มไว้ก่อน ส่วนในเรื่องของ Artifact อ่ะผมเรียกว่า Artifact ก็แล้วกันนะ ไอ้พวกนี้เนี่ยก็เอาใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ ถือว่าเป็น base พื้นฐานไป เพราะว่าผมยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอันอื่นได้ เนื่องจากว่าตอนนี้ Artifact มันยังมีน้อยอยู่ครับ ก็เลยเลือกอันที่มันเหมาะสมแล้วก็ใส่ไปแค่นั้น เพื่อเพิ่ม damage อะไรนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรมาก พอเรารู้เรื่องของ stat แล้วก็ข้อมูลของตัวละครแล้วเนี่ย เราไปดูในส่วนของการเล่นจริงกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยที่ควรโฟกัสก็คือการเรียก debuff ใช่ไหมผมก็จะมองหาก่อนเลยว่า debuff ตรงไหนมันช่วยได้บ้างนะครับ debuff ก็จะมีทางฝั่งของอันนี้หนึ่งอันนะครับผม แล้วมันก็จะขึ้นลูกศรแบบนี้เห็นไหมก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยเลือกการ์ดใบนี้ไปใช้ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันจะ combo คู่กันกับ debuff ฝั่งนี้ ผมก็เลยเลือกตัวนี้ไป ส่วนปิดท้ายเนี่ยอันเนี้ยผมก็จะเลือก debuff อีกอันหนึ่งเพื่อให้ตัวทางฝั่งของอ่า Eternity เนี่ยสามารถทำ damage ได้ใน turn ที่สองนะ ก็จะเลือกอันนี้ไปครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการ combo damage แบบนี้ครับปลด buff บนหัวของศัตรูนะมี สอง อันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็โดน damage ของ Eternity ไปอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้นเวลสองแล้ว แล้วตรงหัวบอสเนี่ย debuff ยังอยู่นะครับ ยังอยู่อีก turn หนึ่งผมก็อาจจะไม่ต้องใส่ debuff เพิ่ม แต่อาจจะใส่เป็น skill ของ Eternity ที่เป็น สอง ดาวแบบนี้พอครับ แล้วก็อาจจะ เก็บ combo debuff เพิ่มไว้หน่อยนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็น Eternity อันนี้เพื่อเพิ่ม debuff อีกรอบนึง แบบนี้ก็ได้ครับ อ่าจริงๆแล้วคืออันเนี้ยมันผิดนะ จริงๆผมต้องเพิ่ม debuff ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ไม่งั้น stat มันจะไม่โหด อ่าเมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีนึง damage มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม อ่าเหมือนเดิมครับ เรียก debuff ขึ้นมา แต่ว่า skill ยิงยังไม่มีนะ มันก็เลยทำให้แบบไม่สามารถ combo ได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับ skill ของบลูมอ่ะเห็นไหม damage ที่ทำได้ก็จะน้อยลงครับ แต่ตอนนี้ผมมีเลือดขึ้นมาแล้ว ก็จะใช้ในส่วนของ debuff เหมือนเดิม แล้วก็จะมี ulti ขั้นกลางด้วย อันนี้ skill บูมยังไม่โผล่มา ก็จะใช้เป็นโซเนโตไปก่อน อ่า จะเป็นเซตประมาณนี้ครับ เน้นโจมตี อ่ะปลดเพิ่ม debuff ไปแล้ว แล้วก็ใช้ skill ulti ของตัว Eternity ไปเลย แล้วมันก็จะได้เด้งเลือดคืนมาด้วยนะครับ อันนี้คือหัวข้อสำคัญ แล้วโซเนโตก็จะปิดท้าย แต่โซเนโตผมไม่ค่อยโหดอยู่แล้วนะครับ ดูดิ damage มันกระจ่อยนึงเองอะไม่ได้แรงเท่า Eternity เลย เพราะอย่างว่าแหละมันตัวไม่ได้เป็น damage อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ อืม เนี่ยครับ โดน damage ของบอสทีนึงก็แทบกระอักเลือดแล้ว เผลอๆจะตายห่าแล้วด้วย เพราะฉะนั้น อ่า โดน silence ครับ โดนปิด ก็คือโดนใบนั่นเอง ผมก็จะปลดล็อกในส่วนของตรงนี้ เราสามารถเรียกการ์ดเพื่อเพิ่มศักยภาพการ์ดให้ขึ้นเป็นเลเวลสองได้ทันทีเลยนะครับ ก็ใช้ buff อันนี้นะ ตรงนี้มันไม่มี buff อะไรเลยที่ผมสามารถทำได้ก็ต้องเน้น damage ไปครับ แล้วก็ debuff เพิ่ม อ่า การเล่นของเทิร์นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เน้นเรื่อง skill debuff นะ ถ้าใครที่มีบูมอยู่แล้วอยากจะเล่นแผนนี้ก็ลองไปปรับแล้วก็ลองไปใช้เล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ